วอตุเกบารู Made in Pekalongan อินโดนีเซียแท้ ผลิตด้วยผ้าคอตตอน 100% เป็นผ้าวาดนะคะ เพราะฉะนั้นลวดลายผ้าวาดด้วยมือ มีลวดลายที่สวยงาม มาใหม่ไฟกระพริบเลยค่ะ กลิ่นหอมนะคะ ไม่ลื่น ไม่ร้อน ไม่คันซับน้ำดีค่ะนำเข้าจากอินโดนีเซียแท้ ผ้าวาดจาวอตุเกบารูนะคะ ของมาใหม่ของสวยๆ เนื้อผ้านิ่มมากใส่สบายนะคะ ไม่ลื่นไม่ร้อนไม่คัน ซับน้ำดีค่ะ งานสวยมากวันนี้ใครอยากได้เป็นมัดเป็นผืนจัดได้เลย คนไหนสนใจที่จะสั่งผ้าวาดตัวนี้เป็นมัดนะคะ ของใหม่เพิ่งมานะ ผ้านิ่มมากเลยค่ะ แล้วหอมด้วยค่ะ 1 มัดจะได้ผ้าวาดตัวนี้นะคะ 5 ผืนคละสีค่ะ บางเซ็ตเขาอาจจะทำซ้ำสี1สีนะ แต่ส่วนมากก็จะคละให้เรียบร้อยเลยเรทส่งขออนุญาตนะ ปล่อยเป็นเซตตามที่ทางอินโดจัดมาในแต่ละมัดนะคะ 5 ผืนคละสี ปกติเซตละ 1,700 ไม่เอา วันนี้ใครอยากได้ของสวยของใหม่ผ้าวาดอินโดแท้หอมๆงานมาใหม่นะ เอาไปเลยเซตละ 1,099 จัดส่งถึงบ้าน 1,099 ได้ 5 ผืนนะคะ คละสีค่ะ จัดส่งถึงบ้าน ใครรับ 1 เซตพิมพ์ว่าทอทหารบอใบไม้ 1 มัด พิมพ์เลยทอทหารบอใบไม้ 1 มัดนะคะ มัดละ 1,099 จัดส่งถึงบ้าน 5 ผืนคละสีใคร